ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กลับมาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้ พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าพย หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ สี่เก้าสาม ครับเลขล่างก็ออก ซี ซี เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชพี่น้อง นี่ครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามกับมาสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับปูจับคู่มีสามแปดสามเก้าสามศูนย์ ครับปรากฏว่าเลขออกเก้าสามพี่น้อง เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเมื่อนี้ก็ปูเพิ่นส่งมาแล้ว ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่อย นะครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง วันพุธ ที่สี่ ธันวาคมเนาะพี่น้อง ครับ ครับบนล่างวิ่งลูด แปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้าเน้นที่แปดนะครับ ครับส่วนจับคู่ด้วยพี่น้อง แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้านะครับ แปดหก เก้าหก ศูนย์หก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับปูเน้นในที่เจ็ดที่แปดต่อพี่น้องเนาะ เลขติดแปดก็จะมีแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดบ่พี่น้อง ครับ ครับแต่ว่าหลักเก่าก็งามนะพี่น้องเด้อหลักเก่าเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนำ นะครับเนาะ และที่สำคัญนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาสามเก้าเลขออกเก้าสามเข้าตัวกลับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้นะพี่น้อง มักสอบตัวใดเฮาก็จะลืม กลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยแตกปังๆโอ้ยล่มดีที่น้องพี่น้อง ครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะโอ้ลม วันพุธที่สี่ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่โคราชพี่น้องบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปด ครับ แต่ว่าหลักเก่าก็งามเด้อพี่น้องเด้อ ครับก็มีแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หก แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำ นะครับงวดที่ผ่านมากะเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม